อ่าไปเที่ยวเกาหลีเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างนาย
ดีดีสนุกสนานมากแล้วก็เอ่ออากาศก็ดีอย่างเงี้ยคือคือจริงๆอ่ะก็คือเราผมอะก็ทำงานแบบตลอดเจ็ดวันเลยช่วงนี้ถ่ายละครโทษฐานที่รักเธอแล้วก็มีภาพยนตร์ที่ที่หลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละก็คือมานะแมนก็ถ่ายพร้อมกันทำงานเจ็ดวันรวดเลยอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ใกล้ใกล้ปิดกล้องแล้วช่วงช่วงนี้แล้วก็ช่วงปลายปีก็ เออเราก็ plan ว่าเอ้ยจะไป ได้ไหมไม่ได้ไงเพราะว่าคิวของเราก็คือโดนโดนจัดแบบ เร่งถ่ายอย่างงี้นิดนึง
แต่จริงๆคนเสียดาย moment ช่วงปีใหม่อาจจะได้เห็นแบบนายกับใบเฟิร์นอยู่ด้วยกันแต่ก็เออเป็นเพราะงานก็เลยอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย
ใช่ อยู่ด้วยกัน
อืม
เสียดายไหมเสียดายไหมสำหรับเรา
ไม่เสียดายเพราะว่าเราต่างคนก็รู้ว่าเออหน้าที่ของเรามันเป็นยังไงคิวเคยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อุ่นใจได้ได้
อืม
FaceTime ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออนั่นแหละคนที่อิจฉาไง เขาแบบว่าเอ้ยตัวห่างไกลแต่ว่าใจยังอยู่ใกล้กัน
ไม่ห่าง
อ๋อใช่ก็ก็ดีใจผมก็ก็อุ่นใจอ่ะอะแต่ว่าจริงก็อยากไปกับเขานะเขาทุกคนของเขาก็คือชวนผมหมดเลยยายก็อยากให้ไปเอ่อแม่ยายก็อยากไปทุกคนอยากให้ไปหมดเลยแต่ว่าด้วยความกระชั้นชิดที่มันแบบเออมันจัดอะไรไม่ทันจริงๆผมแล้วผมก็มีเพื่อนที่เออจะไป
เออ
เหมือนเขามีช่วงเวลาว่างปลายปีตรงกันซึ่งเป็นเพื่อนรักของผมที่เพิ่งกลับมาจากอเมริกาอะไรเงี้ยก็เลยอ่า
ช่วงช่วงปีใหม่ให้ของขวัญอะไรกันบ้างบ้าง
ให้ไป อะไรนะ
ของขวัญปีใหม
ให้ของขวัญอะไรกันบ้าง
่
ให้ของขวัญอะไรบ้างเหรอ อุ๊ย
เขาบอกว่าเกงยางยืด
อุ้ยเลยเหรอ
กางเกงยางยืด
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเหรอ
<laughs> อาจจะอาจจะซื้อแว่นตาให้เออหรือ
อ่า
เผื่อจะได้มองเราให้ชัดขึ้นอย่างเงี้ย
ว่าอะไร ใช่จะได้มองผมเห็นคนเดียวเดี๋ยวเอาแว่นตาล้อมกรอบงี้เลยให้พุ่งมาตรงนี้
โอ้โห
เหมือนเฟิร์นบอกว่าเป็นใครให้กล่องดินสอใครอะไรสักอย่าง
มองคนเดียวเลยเหรอ
อ๋อเฟิร์นเฟิร์นซื้อเขาใช่เฟิร์นเฟิร์นจะเป็นคนแบบใส่ใจ
เฟิร์นให้เออ
detail เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาไปเที่ยวอะไรเขารู้ว่าผมชอบสนูปี้ก็จะซื้ออะไรที่เป็นเกี่ยวกับสนูปี้ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วง
อ่า
<laughs> ตอนที่เขาซื้อเลือกซื้ออะไรผมก็แบบบอกว่าใจเย็นดูข่าวก่อนเพราะว่าที่ที่ญี่ปุ่นก็มีแบบเออ
แผ่นดินไหว
ใช่แผ่นดินไหวเลยก็เป็นห่วงมากช่วง
เห็น เห็นว่าสายตรงไปแบบเร็วมากสั่งให้อพยพขึ้นข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เป็นห่วงอะครับเขาอยู่ติดริมทะเล
แล้วเขาแล้วเขาเชื่อฟังคำสั่งนายด้วยนะเก็บของด้วย
เขาเชื่อฟัง ผมดีใจมากเลยนะ
เออ
พอพอโทรไปอีกทีสิบห้าทีผ่านไปอยู่อยู่อยู่ที่สูงแล้วเรียบร้อย
ชั้นสอง
ทำไม background บ้านมันคุ้นๆ
สูงแค่ไหน
<laughs> อยู่ชั้นสอง
เออ
ใช่แต่ว่า
แต่ว่าตอนนั้นเราห่วงเขาไหมครับเพราะว่าข่าวมัน
ก็ก็เป็นห่วงห่วงเอาจริงห่วงทั้งทุกคนประชากรที่อยู่ที่นั่นเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอุทกภัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมัน มันมันรุนแรงนะแล้วก็เป็นเป็นห่วงทุกคนไม่ใช่แค่เขาอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าก็โชคดีที่จุดที่เฟิร์นอยู่ไม่ได้แบบอันตรายที่คิดใช่ไหม
ใช่แต่ก็ก็มีเสียวๆแหละเขาก็ให้แบบติดตามตลอดแต่ว่าก็โอเคครับเหมือนเฟิร์นก็บอกว่าเอ่อ ทางญี่ปุ่นก็แบบมีระบบจัดการที่ที่เออดีช่วยเหลือทุกคนดีอย่างเงี้ย
วันนั้นอัปเดตสถานการณ์กันแค่ไหนคะ
อย่างครั้งนี้คนจะ
ครับ
อัปเดตสถานการณ์
ก็ตลอดครับเป็นห่วงก็ผมก็นั่งอยู่ในคาเฟ่เลยไม่กล้าไปไหน
เออ
ไม่มีสมาธิทำอะไรเลยตอนนั้นอ่ะ
อย่างนี้
ก็ก็ก็มีครับกาแฟยังอร่อยอยู่แต่ว่าก็เป็นห่วงใจสั่นนิด
ก็เรียกว่าความห่วงใยไร้พรมแดนอะไรอย่างเงี้ย ว่าขอ
เป็น
โอ้ย
หรือว่าหรือว่าเป็นห่วงถึงขั้นแบบว่า อาจจะแบบถ้ามันหนักกว่านี้อาจจะต้องแบบบินบินไป
บินไป
เออมีความ
หาเลยอย่างนี้
ตามไปเป็นสห
คิดบ้างไหมว่าเอ้ยหรือจะต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เลยไหม
อืมผมก็ <laughs> จริงๆก็ก็อยากอยากอยู่อยู่ใกล้ๆดูแลแหละแต่ว่าก็เฟิร์นเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วแล้วก็มียายที่แบบ
โอ้
เออผมก็ไว้ใจสบายใจหายห่วงดูแลกันได้อย่างเงี้ย
แต่ว่ากลับมาที่ไทยเขามาดูแลเรา
อ๋อใช่
เออกลับมาไม่กี่วันมาทำงานก็ป่วยเลยเป็นไง
เป็นยังไงลูก
ใช่ใช่คือคือตอนนี้ผมทำงานแบบเจ็ดวันรวดแบบแทบไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยจริงๆอย่างเงี้ยก็เหมือนร่างกายเราก็
นาย
เหมือนเดี้ยงอะเอาง่ายๆแบบ
shutdown เลยเหรอ
พักผ่อนไม่พออย่างเงี้ย
เออคุณหมอว่าไงเป็นอะไรนาย
ก็ก็เป็นเอ่อไซนัสอักเสบแต่ของผมเป็นเรื้อรังแล้วเพราะว่าผมมีอาการแบบบ่อยอย่างเงี้ยเพราะว่าทำงานหนักแล้วก็ได้พักผ่อนน้อยแล้วก็มีเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ทางโรงพยาบาลเมกพาก็น่ารักกับผมมากก็ดูแลดีพี่ๆพยาบาลทุกคนก็น่ารักกับผมแต่พยาบาลส่วนตัวน่ารักที่สุดเลย
โอ้ยเขา
อ่ะพยาบาลส่วนตัวไปอยู่ประจำเลย
เขาดูแลอะไรบ้าง
ฮะ
เขาดูแล
ที่บอกว่าเขาน่ารักเขาดูแลอะไรเราบ้าง
อ๋อ <laughs> คือคือ จริงๆเขาเขาก็ทำงานของเขาอยู่ด้วยถ่ายละครของเขาอยู่ด้วยเอ่อทอประกายแสกกับ Beauty Newbie อย่างเงี้ยแล้วก็ตอนวันนั้นก็ผู้จัดการผมพี่โบเนี่ยถ่ายละครเสร็จสี่ทุ่มก็ดิ่งไปโรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ยครับเขาก็แบบเป็นห่วงตลอดอย่างเงี้ยแล้วก็ก็มาดูแลมาดูแล
ต่อต่อจิ๊กซอว์หวานได้ไหม
ก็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 ดีเป็นกำลังใจที่ดี แต่ยังต่อไม่เสร็จเลย
เอ
ใช่
หลายคนอยากรู้ว่าจิ๊กซอว์เป็นภาพอะไร
า
อยากรู้ อืมเดี๋ยวรอดูแล้วกันน่าน่าจะต้องต่อไปเรื่อยๆ
อันนี้หมายถึงจิ๊กซอว์หรือความรักหรืออะไร
หมายถึงความหมายถึงจิ๊กซอว์
เอ้ ย
จิ๊กซอว์ก็นั่งต่อเป็นกิจกรรมรวมๆกันใช่
อ๋อ
หลายคนแบบแซวอะว่าแบบป่วยยังไงให้แบบว่า
ดูหวานเออ
หวานขนาดนี้ภาพมันออกมาดูแบบ
อ๋อ
น่ารักมากเลย
โอ้ขอบคุณมาก
ดูนะ ดูอยากป่วยตามอ่ะ
โอ้อยากอยากป่วยเลย
<laughs>
อยากป่วยเลยแข็งแรงตอนเนี้ย
ไม่ใช่อยากหลายคนอยากมีคนมาดูแลอะไร
แข็งแรงตอนเนี้ยดีสุดแล้ว
เออแบบไหน
แบบนี
อ๋อใช่แต่มันอุ่นใจจริงๆครับเวลาแบบ
้
เออปกติเคยเข้าโรงพยาบาลคนเดียวเคยแบบเออแต่พอมีมีอย่างนี้แล้วก็ได้รับความเป็นห่วงจากทุกคนมีพี่สายทุกคนโทรมามีกระเช้ามีอะไรมันมันอุ่นใจมากๆเลยครับต้องขอบคุณทุกความเป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
ให้ ให้คะแนนความความเป็นพยาบาลของใบเฟิร์นหน่อยว่าแบบเต็มที่ไหนป้อนยากินยาเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักครับเขาน่ารักใส่ใจเฟิร์นเป็นคนแบบมี detail ใส่ใจแล้วก็เออก็ทำทำแทนทุกอย่างเลยประสานโรงพยาบาลให้คุยกับพี่ๆหมอพี่อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆก็ดูแลดูแลแบบดีมากก็
มีเรื่องคาดไม่ถึงไหมอุ้ยเฟิร์นทำได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็คาดไม่ถึงหมดเลยครับผม <laughs> แต่ว่า
<laughs> ยกตัวอย่างเช่น
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่คือปกติเวลาเราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบชอบแกล้งกันชอบกวนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใน
เออเออเออ
part ที่แบบเออพอเราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็จะแบบเต็มที่มากๆแล้วก็เขาจริงจังทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยเออโดนดุบ้างนิดหน่อยแบบต้องกินยาให้ตรงอะไรนี่นี่อะไรเงี้ย
พยาบาลคนนี้คะแนนเต็มร้อยให้เท่าไหร่คะ
ให้สองร้อยครับผม
โอ้ ยทำไมมันเยอะจังล่ะทำไมมันเยอะจังล่ะ
ไม่เยอะเขาเป็นเขาน่ารักน่ารักจริง
ก็เป็นเหตุผลที่หายป่วยเร็วด้วยนิดนึง
อ๋อ
ๆใช่กำลังใจดีครับ
เอ้ย
แล้วคือเขาคือเขารีบไปงานแล้วเขากลับมาดูแลหรือว่ายังไง
<laughs> ใช่ก็เขาก็มีทำงานแล้ววันต่อมาเขาก็ว่างพอดีเขาก็เลยอยู่ดูแล
ก็คือเสร็จงานปุ๊บก็ดูแลเราปั๊บ
ก็
ใช่น่ารักก็ดีนะผมว่าแบบความสัมพันธ์ที่ เราไม่ได้ดูแลเขาฝ่ายเดียวมันมีช่วงที่แบบเออเขาดูแลเราเป็น push and pull อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วเป็นกำลังใจที่ดีมากๆไม่ว่าจะ มีเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือเจ็บไข้ได้ป่วยหันไปเขาก็จะคอยแบบอยู่ support เป็นเป็นคนที่น่ารักมากๆใช่ใช่น่า
ก็คืออยู่ข้างเราเสมอ
มีแฟนคนนี้ดีเนาะ
รักมากๆนะ
แฟนคนนี้เขาดีมากเลยเนาะแฟนคนนี้เขาดีมากเลยเนาะ
อะไรนะ เออ
เออ
อ่าจริงสถานะขยับยังตอนนี้นายก็ปีใหม่แล้วสถานะขยับหรือยังใกล้วาเลนไทน์แล้วด้วย
เออขยับยังขยับ
อ่ะ
เออ
เอาไอใส่เลย
ไอไออะไรไออะไร
เดี๋ยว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 
ไออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ก็เรื่อยๆเราก็ยังเอ่อตั้งใจทำหน้าที่ของเราเพราะว่ามีแฟนๆที่น่ารักทุกคนแบบเหมือนรอติดตามผลงานของเราอยู่ครับส่วนปีส่วนปีนี้เอ่อเป็นเริ่มต้นปีใหม่เราก็ก็ยังคงเรื่องงานอยู่แต่ว่าก็อยากหาเวลาให้แบบได้มีใช้เวลาเหมือนคนทั่วไปปกติทั่วไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เออ
นั่นแหละครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอดูครับอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่ได้มีทำให้ทุกคนได้ติดตามคู่กันครับผม
วาวาเลนไทน์จะเรื่องใหญ่ไหมครับ
เออ
เพราะ
วาเลนไทน์เรื่องใหญ่ไหม
เรื่องใหญ่ไหมเออเรื่องใหญ่ไหม
เพราะว่าวันเกิดก็คือเล่นใหญ่กันเยอะเหมือนกัน
ขอขอยังไม่ยังไม่เฉลยตอนนี้
อ่
อ่
เดี๋ยวขอขอไป
า
า
คิดแผนก่อนคิดแผนก่อน
อ่า
ลำดับแผนลำดับแผนการอยู่
อืมใช่แต่เฟิร์นเขาก็เริ่มใบ้แล้วนะ
ว่า
อืม
ว่าอยากได้อะไร
อยากกินอันนี้ชอบดอกไม้ประมาณนี้
เอา
<laughs> อ๋อก็ก็รับฟังเอาไว้อยู่
เออ
กำลังช่วงเก็บข้อมูลอยู่
เออ
อ่ะพี่นายถามดราม่านิดนึงหลกพอดีว่ามีคน
เหมือนมีคนไปแฉว่ามีพระเอกอะค่ะพระเอกดังทำเมินใส่แบบไปขอถ่ายรูปแล้วมันก็มีคนอะมาบอกว่าเป็นนายณภัทรอะไรอย่างเงี้ยพอไปขอถ่ายรูปแล้วก็เป็นวันพักผ่อน
ครับผมครับ เป็นอะไรนะครับ
เป็นนายณภัทรเป็นวันพักผ่อนไม่ให้ถ่าย
คือคน คือคนไปเจอเราแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้สะดวกให้ถ่ายรูปเพราะเป็นวันพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ อ๋อ
มีมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมหรือว่าจริงๆมีมุมมองยังไงเวลาคนมาเจอกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนเลยนะผมผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นผมหรือเปล่าไม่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 แน่ใจนะแต่ว่า
จาก จาก
ช่วงนี้ผมมาก็ไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเลยก็ค่อนข้างทำงานอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็บางบางบางอย่างเนี่ยในการถ่ายทำของผมก็จะมีไปเอ่ออยู่ในนู่นในนี่อะไรซึ่งมันเป็นความลับทุกอย่างเงี้ยผมก็มีพี่ๆทุกคนคอยดูแลให้แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะแต่ท่านถ้าเจอก็เข้ามาทักอะไรผมก็ยินดีนะครับผม
เออปกติพี่นายก็แบบว่ายินดีถ่ายรูปกับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ติดว่าเป็นแบบความลับของหนังหรือละครหรือว่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะน่าจะเข้าใจนะครับ
จากจากคนอย่าง
หรือแม้วันพักผ่อนก็สามารถเดินเข้าไปขอถ่ายรูปได้
ได้ ได้ใส่แว่นตาลาคอสมานี่ผมแบบให้ถ่ายคู่เลยแฮชแท็กให้ด้วยนะ
เออ
อ่า
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละครับผม
โอเคนะโอเคนะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากมากนะครับขอบคุณครับ